อันนั้น หวัดดีครับผม บรรยากาศมันได้เหมือนเดิมทุกวันเลยครับ นี่วันนี้เราได้ทีเด็ดมาเลย นี่มาเลย นี่เป็นปลามิหลังเลสาบนะครับ หรือปลาดุกทะเลครับ ไอ้ยา ผมบอกว่าถ้าว่าเป็นของเลสาบนะครับ มันหรอยทุกตัวเลยครับ ถึงอันนี้เรามาคั่วครับ นี่น้ำเทผมซื้อมานะ ผมไม่ได้ทิ่มวันนี้ นี่เครื่องครับ ผมทิ่มมาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว คั่วหัวข่าครับ คั่วหัวข่า โรยหน้าด้วยใบโหระพานี่มา ไฟกันร้อนเลย ตั้งท่ากันเลย พอเราตั้งท่าแล้วครับ น้ำเทนี่มีทั้งหัวทั้งหางนะ มีทั้งหัวทั้งหาง ผมจะใส่หัวลงไปก่อนครับ ใส่หัวเพื่อจะเอาไปผัดกับเครื่องแกงก่อนนะ เอาให้มันตุ๊บเลยครับ นี่เราใส่หัวไปก่อน ใส่หัวไปพอประมาณนี้ก่อนครับ ถึงต่อเดียวเรามาเอาเครื่องแกงเนี่ยครับ คั่วไปกับหัวเทนี่ก่อนครับ ให้ผมมันว่ามันแตกมันน้อยๆ นะ ถึงอันนี้ต่อเดียวเรามาคั่ว ใหญ่ ผมบอกว่า ปลาดุกทะเล ถ้าว่าเป็นปลาเลนอกครับ ราคาถูกมากครับผม แต่ถ้าว่าเป็นของทะเลสาบกิโล 200 ครับ แต่อันนี้ผมบอกเลยว่าแตกต่างแน่นอนเลยครับผม นี่หัวเทนะ เราเคี่ยวหัวเทก่อนครับ เคี่ยวหัวเทเพื่อผัดกับเครื่องครับ เครื่องก็เหมือนเดิมครับ มีผิวมะกรูด มีพริกไทยดำ มีไพล มีหัวหอม มีหัวเทียม ดีปลีสด ดีปลีแห้งครับ เข้มข้นมากน้อยปริมาณไหนก็คือว่าตามความชอบเลยครับ ถึงเราทิ่มไว้พอได้ประมาณนี้พอครับ นี่ครับ นี่ผมส้มเคยส้มไรมาแล้วนะ ถึง ผมบอกเลยว่าใหญ่ มันตุ๊บๆ ครับ ปลาดุกเลสาบ หรือบางคน ถ้าแถวบ้านภาคใต้แถวบ้านเรานะครับนะ เขาจะเรียกปลามิหลังนะครับนะ แต่ถ้าภาษากลางคนทั่วไปก็คือเขาเรียกปลาดุกทะเลนะครับ แต่ปลาดุกทะเลในทะเลสาบสงขลาบ้านเรามันมีความพิเศษ คือมันเป็นปลาดุกที่ว่าอยู่ในสามน้ำครับ เป็นสามน้ำครับ ทำให้เนื้อมันมีความมัน มีความแตกต่างกันมากกับไอ้เลนอกครับผม นี่เราตั้งน้ำเทไปนี่ก่อน ต่อเดียวเรามาแลพอน้ำเทปรุง พอเราแลว่าน้ำเทมันเริ่มแตกมันครับ เราใส่เครื่องแกงลงไปเลยครับ ถึงพอเราใส่เครื่องแกงเนี่ยครับ เราเครื่องแกงเนี่ยครับ ผัดกับน้ำเทเนี่ยครับ ให้เกิดความหอมก่อนนะ ให้มันเกิดความหอม ถึงให้มันเริ่มแตกมันน้อยๆ ครับ การแกงเทนะครับ คือว่าไม่มีถูกไม่มีผิดครับ แล้วแต่ครับ บางคนก็แกงใส่หางเทก่อน ค่อยราดหัวเททีหลัง บางคนก็ใส่หัวเทใส่หางพร้อมมันไปเลยทีเดียว หรือว่าจะมาใส่หลังใส่ก่อน แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่ความชอบเลยครับผม ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ นี่ถึงพอเราได้เครื่องมันนี้แล้วครับ ปลาที่เราล้างทำความสะอาดไว้อย่างดีเลยครับ หยำเกลือ หยำอะไรไว้อย่างดีเลยครับ ใส่ความลงไปเลย ปลานี่เราสามารถผัดไปได้ก่อนเลยนะครับนะ เพราะว่าปลาดุกทะเลเนี่ยมันเป็นปลาที่แบบว่าคือเนื้อเหนียวครับ เนื้อเหนียวครับ มันจะไม่เละครับ เนื้อมันจะเหนียวในช่วงแรกๆ กัน เราจะผัดไปได้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ไอ้ยาเลย ถึงเครื่องถึงของ มีความเป็นครีมมี่ ครีมมี่ครับ มีความเข้มข้นครับ ตรงนี้เลยครับ นะครับ ถึงเรามาใส่หางเทกันนี่ครับ ใส่หางเทไปเลยครับ ราดให้พอท่วมตัวปลาพอนะครับนะ ประมาณนี้ครับ ผมบอกเลยว่าถึงเครื่องถึงของถึงต้องแกงให้มันนะครับนะ ตาคั่วนี่คือต้องแกงให้มันได้ถึงคาวครับ ไอ้ยา หรอยตาวันเนี่ย ถึงอันนี้มาพบกับปลาเลสาบลาวครับ ไอ้ยา สุดเบอร์เลยครับ นี่ตั้งไว้แบบนี้เลยครับ ตั้งไว้แบบนี้เลย ถึงต่อเดียว พอว่าน้ำแกงมันเริ่มปรุง เรามาใส่หัวข่า เรามาใส่ผักครับ นี่เราปรุงรสไว้ก่อนเลยครับ น้ำตาลครับ ปลายช้อน เพื่อให้มีความกลมกล่อมนะ ไม่ออกหวานนะครับนะ แต่ให้มีความกลมกล่อมครับ เกลือ ใส่เกลือพอประมาณหนึ่งก่อนนะครับนะ เพราะเคยเค็มแล้ว เกลือคว่ำลงไป ถึงอันนี้น้ำปลานั้นเราจะใส่หลังเพื่อนนะครับนะ เราบัดให้เกิดความหอม บางคนก็คือแกงปลา บางคนเขาจะไม่ใส่น้ำปลานะครับ เขาใส่แค่เกลือ แต่ว่าผมจะบัดว่าให้มีความหอมนิดหน่อย นี่แป้งหวาน คว่ำลงไปเลยครับ ถึงตั้งทิ้งไว้แบบนี้เลยครับ ให้มันเดือดเข้าเครื่องเข้าเนื้อครับ ตั้งไว้เฉยๆ แบบนี้เลยครับ ให้มันปรุงให้มันเดือดนะ ถึงต่อเดียวพอว่าได้ที่แล้วเรามาใส่หัวข่า ใส่ผักกันครับผม ครับ เราแลพอว่าน้ำมันเดือดแล้ว สักแป๊บนึงครับ ไอ้ยา แลเนื้อเด้งๆ เลยครับ ถึงอันนี้ หัวข่าครับ หัวข่านี่เราคว้านเอาเฉพาะอ่อนๆ เลยครับ ถึงแช่น้ำเกลือไว้นะ น้ำเกลือจะทำให้มันไม่ดำเลยครับ ทำให้มันไม่เหม็นชันครับผม ใส่หัวข่าไปก่อนเลยครับ ใส่หัวข่าอ่อนไปก่อนเลยครับ ไอ้ยา ผมบอกว่าทีเด็ดลาวครับผม หรอยอย่างแรงเลยครับ ฟีเจอริ่งกับปลาเลสาบนี่คือไม่ว่าปลาอะไรหรอยเพครับ ถึงอันนี้หัวเทที่เหลือ ราดไปเลยครับ ราดไปเลย หัวเท ถึงเดี๋ยวเราตั้งให้มันเดือดสักแป๊บครับ ถึงเรามาชิมรสชาติแล ขาดเหลืออะไรก็เราค่อยเพิ่ม เดี๋ยวเรามาโรยหน้าด้วยใบโหระพา ถึงเรามาทำการชิมกันครับผม ถึงกับบัดน้ำปลาเพิ่มความหอมหนึ่งรอบครับ ถึงกับโรยโหระพาไปเลยครับ บางคนจะชอบใส่ใบหรานะ แล้วแต่ความชอบเลย ใบหราก็ได้ ใบกรูดเฉยๆ ก็ได้ครับ แต่ผมใส่โหระพาครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ว่าชอบกลิ่นของโหระพานะครับนะ ถึงโหระพาจะช่วยดับความกลิ่นคาวให้กันครับ นี่ครับ ตั้งไว้แป๊บเดียวครับ ให้กลิ่นหอม กลิ่นนู่นกลิ่นนี่มันได้ครบเครื่องครับ เราชิมรสชาติได้ที่เหมาะสมแล้ว ถึงต่อเดียวเรามาทำการชิมกันครับผม อันนั้น ปลามิหลังคั่วเทครับ ใส่หัวข่าครับ นี่พร้อมเสิร์ฟเลย อีหยา นี่ครับ นี่ครับ นี่ซิกเนเจอร์มันเลยครับ มาเลย นี่ครับ อีหยา ปลามิหลังครับ หรอยมันที่สุดเลยคือหัวมันครับ นี่ครับ คือหัวมันครับ นี่คอลลาเจนทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ไอ้ยา อะไรที่น้ำแกงครับ ชิมน้ำแกงก่อน ปลามิหลังคั่วเท โอ้โห สุดเบอร์เลยครับผม นี่ครับ เฮ้ย นี่ครับ คอลลาเจนทั้งนั้นเลยครับ เด้งดึ๋ง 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 นี่คือส่วนที่ว่าหรอยที่สุดเลยของปลามิหลังครับ เนื้อหัวมัน ทำการกิน อื้อหือ ก็อย่าจ่ายมือ อื้อหือ มันก็อร่อยมากครับ